ให้ตัวนี้ก็ได้สงสารมัน
ชอบไม่ใช่หรอ
ให้มัน เออ ให้มัน หมอให้ดีๆลูก
มันโดนเพื่อน
เออ มันไม่หันมาด้วย <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ้วนหันมาหน่อยแล้ว อ้วน เอ้ยน่ารักอะ เร็วเร็วป้อน
ตรงนั้นเลยป้ายรถเมล์ขึ้นหน่อยมีป้อนเจ้า
หมอดูตัวนี้มัน
อยู่ตรงข้าม
หิวเร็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 ว
ป้อนได้ทุกตัวลูก
เฮ้ย มันดึงออกมา
ดูเลย พอหมดเดี๋ยว
ไอ้หมูน้อย
ไอ้หมูไอ้อ้วนอ้วน ไอ้ยังแล้วตอนนี้เอาป้อนถึงปากมันเร็วลูกเร็วอ้วน ไอ้อ้วน
อ้วน
อ้วน
มันยังไม่ถูตัวเลย
ช่างมันนี่ตัวนี้ดีกว่าหมอตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวนี้มันหิว
ตน
อันนี้ดีกว่า
ยาว อย่ากัดมือฉันนะ
เออ
เอามา พ่ออยากให้
ให้ตัวนี้ก็ได้สงสารมัน
ชอบไม่ใช่หรอ
ให้มัน เออ ให้มัน หมอให้ดีๆลูก
มันโดนเพื่อน